บรรยากาศการเมืองร้อนฉ่าขึ้นมาค่ะหลังจากที่มีกรณีประเด็นเรื่องการออกพระราชกฤษฎีกาเพื่ออภัยโทษให้กับ นักโทษผู้ต้องโทษต่างๆในโอกาสที่ในหลวงทรงมีพระชนมายุครบ7รอบในปีนี้ค่ะ ประเด็นร้อนก็คือว่ากรณีนี้จะครอบคลุมถึงคุณทักษิณหรือเปล่าแล้วก็เป็นประเด็นออกมาว่าคุณทักษิณอาจจะได้ประโยชน์แต่สุดท้ายเนี่ยล่าสุดรัฐบาลเหมือนกับว่าออกมาพยายามจะบอกว่าคุณทักษิณไม่เกี่ยวข้อง ให้คุณอาวุธช่วยวิเคราะห์นิดหนึ่งว่าจริงๆแล้วเนี่ย รัฐบาลเขาแค่คือจริงๆเขาไม่ได้ทำเลยแต่จะทำให้คนอื่นคือไม่เกี่ยวคุณทักษิณหรือว่าจริงๆแล้วเขาตั้งใจอยากจะทำแต่พอมีกระแสคัดค้านออกมาเขาก็เลยถอย
ครับ คือผมเข้าใจว่าพระราชกฤษฎีกาอภัยโทษเนี่ย ได้เตรียมการกันมาหลายเดือนแล้วนะครับ แล้วก็พอรัฐบาลนี้ชุดนี้เข้ามาทำงานเมื่อเดือนสิงหาคมเนี่ย
ค่ะ
มีการปรึกษาอย่างไม่เป็นทางการกับหลายท่านในกฤษฎีกาคณะกรรมการกฤษฎีกานะครับ ประเด็นที่ปรึกษาก็คือว่า เท่าที่ผ่านมาเนี่ยพระราชกฤษฎีกาอภัยโทษเนี่ยให้กับผู้ต้องโทษผู้ต้องขัง
อืม
นะครับ จะให้กับผู้ต้องคำพิพากษา แต่ยังไม่ได้รับโทษได้หรือไม่
คนหลบหนี
ครับคนหลบหนีพูดง่ายๆนะครับ
ค่ะ
ก็มีคำ ให้คำแนะนำกันมาว่า ไม่ควรทำ นะครับแม้ว่ากฎหมายจะเปิดช่องไว้นะครับคือไม่ได้ห้าม
อืมค่ะ ค่ะ
นะครับที่จะอภัยโทษกับผู้ที่หลบหนีคดี
ค่ะ
หลบหนีโทษนะครับ
อืม
ไม่ได้ห้ามแต่ว่าเมืองไทยเนี่ยยังไม่มีบรรทัดฐานเรื่องนี้
ที่ทำมาไม่เคยมี
ทำมาเนี่ยไม่มีนะครับมันเคยมีในอเมริกาในยุโรปในลาตินอเมริกาคือหลายประเทศเนี่ยมีบรรทัดฐานแต่เมืองไทยยังนะครับ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นถ้าจะทำ ไม่ควรทำในกฎหมายหรือกฤษฎีการวมนะครับควรจะแยกไปทำเป็นกรณี
ให้ชัดๆไปเลยว่าจะทำให้ใคร
ให้ชัดนะครับให้ทำให้ใครหรือว่ายังไงนะครับอันนี้ก็เป็นคำปรึกษาที่พูดกันเป็นการภายในระหว่าง
อืม
กรรมการกฤษฎีกาอาวุโสหลายท่านกับ
อืม
บุคคลในรัฐบาล
ค่ะ
นะครับมีการปรึกษากันเรื่องนี้จริงแต่ว่า ประชุมลับของคณะรัฐมนตรีที่มีปัญหาเนี่ยผมไม่ค่อยแน่ใจว่าจริงๆแล้วพูดกันในประเด็นใดบ้าง
ค่ะ
นะครับแล้วก็จากอยากจะช่วยคุณทักษิณอย่างไรหรือไม่นะครับแต่ว่า
ค่ะ
คุณทักษิณก็ดีท่านรัฐมนตรียุติธรรมก็ดีก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วว่ากฤษฎีกาที่สงสัยกันเนี่ยจะไม่มี
จะไม่ครอบคลุม
พาดพิงไม่ครอบคลุมคุณทักษิณนะครับก็คือว่าจะเป็นเกี่ยวกับผู้ต้องโทษเหมือนที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ อืม มันจะมีปัญหายังไงคะคือถ้ารวมกรณีของคนหลบหนีไปด้วยในการให้อภัยโทษครั้งนี้
เพราะมันไม่มีบรรทัดฐานเนี่ยครับมันก็จะเกิดปัญหาการตีความกันมากมายนะครับหลังจากออกกฤษฎีกานี้นะครับสมมุติว่าออกมานะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ปัญหาก็จะไม่ใช่แต่เฉพาะคุณทักษิณก็จะวุ่นวายกันไปหมดแล้วก็อาจจะต้องถึงศาลถึงอะไรแล้วก็จะต้องคือจะต้องมันไม่มีบรรทัดฐานเลย
เพราะว่ายังมีคนหลบหนีอีกเยอะ
ครับแล้วคนแย้งก็เยอะนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะมารวบหัวรวบหางออกเป็นพระราชกฤษฎีกาอภัยโทษ
อืม
อย่างนี้อาจจะไม่เหมาะนะครับแล้วก็เชื่อว่าเท่าที่รัฐบาลแถลงก็คงจะไม่ทำแล้วนะครับแต่ที่ข่าวรั่วเนี่ยผมเข้าใจว่าเป็นการโยนหินถามทางนะครับเพราะว่ามีการเตรียมการจริงที่จะ
ค่ะ อืม
ช่วยเหลือพูดง่ายๆช่วยเหลือคุณทักษิณ
อืม ค่ะ
นะครับมีการเตรียมการจริงในหลายระดับหลายรูปแบบนะครับ อันเนี้ยไม่ต้องปฏิเสธกัน
อืม
นะครับก็มีทีนี้เพราะฉะนั้นเมื่อมีการเตรียมการกันเนี่ยมันก็ต้องอย่างทดสอบว่า วิธีจะทำกันยังไง
แต่ถ้าทำแล้วจะมีกระแสค้านไหม
ถึงจะให้เหมาะ กระแสค้านเนี่ยมีแน่แต่ว่าจะค้านกันจะถึงไหน
อืม
นะครับอันนี้ซึ่งผมเป็นกังวลมากนะครับ ที่ผ่านมาในอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือว่าทั้งเสื้อเหลืองเสื้อแดงเนี่ยพอประเด็นเกี่ยวกับคุณทักษิณเนี่ยเสื้อแดงก็สนับสนุนสุดลิ่ม
อืม
เต็มประตูนะครับเตรียมจะออกมาประท้วงถ้าเสื้อเหลืองมาประท้วงเขาก็จะประท้วงบ้างนะครับคนหนึ่งประท้วงค้านคนหนึ่งประท้วงสนับสนุนนะครับเหตุการณ์วุ่นวายก็จะกลับมาอีก
อืม ค่ะ ก็คือไอ้ความขัดแย้งมันพร้อมที่จะปะทุ
นะครับ ครับก็คือว่าทุกฝ่ายเนี่ยพูดว่าสนับสนุนประชาธิปไตยแต่ว่าพอมีเรื่องขัดแย้งกันเนี่ย
พร้อมจะออก
ลืม เรื่องประชาธิปไตยแล้วก็จะออกไปสู้กันในถนนไปจะเรื่องนะก็ไม่ปรองดองกันแล้วจะไปสู้กันในถนนเลยนะครับซึ่งอันนี้น่ากังวลมากนะครับ
เรื่องปลองดอง อืม อืม แต่ทีนี้หนทางเนี่ยถ้าสมมุติว่าถ้าไม่ได้มีการทำในครั้งนี้ที่จะช่วยคุณทักษิณ
ครับ
ที่เราก็เชื่อกันอยู่ว่าทางรัฐบาลคงหาทางเขาจะมีหนทางที่จะช่วยยังไง
ครับ ครับ คือหนทางเนี่ยมันจะต้องมีแน่นอนนะครับจะช่วยหรือไม่ช่วยคุณทักษิณก็ตามแต่ก็คือว่าการปรองดองนี่แหละนะครับ
อืม
คณะกรรมการคป.ของอาจารย์คณิตนั่นแหละนะครับเมื่อผลงานเสร็จเนี่ยจะต้องซอยย่อยเป็นกฎหมายหลายฉบับ
อืม
นะครับกฎหมายแน่นอนที่สุดกฎหมายฉบับหนึ่งจะต้องครอบคลุมเรื่องการนิรโทษกรรมนะครับคือผู้ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ความรุนแรงที่ผ่านมา2ปีเนี่ย
อืม เรื่องการเมืองทั้งหมด
เรื่องการเมืองทั้งหมดเนี่ยจะต้องมีอยู่ในกฎหมายนิรโทษกรรมขอบเขตรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเนี่ยก็ยังไม่แน่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องเกิดแน่นอนก็คือเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญบางมาตรานะครับ
อืมค่ะ
จะช่วยหรือไม่ช่วยคุณทักษิณก็จะต้องมี
อืม
นะครับเพราะว่าเมื่ออย่างนั้นการปรองดองไม่เกิด
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อการปรองดองจะต้องเกิดให้ได้เพื่อทำให้การเมืองเป็นปกติสุขเนี่ยมันก็จะต้องมีกฎหมาย2ฉบับเนี่ยนะครับคือนิรโทษกรรมกับแก้รัฐธรรมนูญนะครับถ้ารัฐบาลเตรียมการไม่ดีนะครับ
อืม
ปัญหาจะลุกลามมากแล้วการนองเลือดอาจจะกลับมาอีกนะครับ เพราะว่าเสื้อเหลืองเสื้อแดงเนี่ยต่างไม่ยอมกันนะครับแล้วก็เห็นว่าประเด็นคุณทักษิณเนี่ยจะต้องสู้กันในถนนให้ถึงที่สุด
อืม
นะครับทั้งที่เรื่องการปรองดองเนี่ยไม่ใช่เรื่องบุคคลของคุณทักเรื่องบุคคลชื่อคุณทักษิณการปรองดองคือการทำให้การเมืองเนี่ยมันปกตินะครับสิ่งใดที่ผิดพลาดไป ผู้เล่นมากมายที่ทำปัญหาการเมืองกันมาความรุนแรงที่เกิดเนี่ยนะครับถ้าใช้กฎหมายปกตินะครับก็
อืม แก้ไม่ได้
อีก 50ปีไม่ทราบว่าคดีจะหมดหรือเปล่า
อืม
นะครับแก้ไม่ได้นะครับมันจะต้องมีกฎหมายนิรโทษกรรมออกมาแล้วก็ขอบเขตกฎหมายนิรโทษกรรมนั้นเนี่ยจะต้องให้ชัดเจนว่าเป็นเพื่อประเทศชาติและสังคมโดยรวมไม่ใช่ทักษิณหรือไม่ใช่ทักษิณ
ค่ะ อืมค่ะแต่ทีนี้กรณีของคุณทักษิณเนี่ยมีปัญหาอีกนิดหนึ่งก็คือว่าถ้ามีการช่วยเหลือคุณทักษิณโดยช่องทางของการออกพระราชกฤษฎีกาเพื่ออภัยโทษ ก็จะช่วยได้เฉพาะกรณีที่โดนศาลตัดสินไปแล้ว
และใช่
แต่ถ้าเกิดว่าจะช่วยคุณทักษิณมีอีกตั้งหลายคดีที่
ครับก็ต้องนิรโทษกรรม
ก็ต้องไปในช่องทางนิรโทษกรรม
ใช่ใช่ ครับคือยังไงก็มาก็คือที่จริงแล้วเนี่ยรัฐบาลในรัฐบุคคลในรัฐบาลและพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็เตรียมช่องทางนิรโทษกรรมกันเอาไว้เพียงแต่ว่ายังตกลงกันไม่ตกผลึกก็ในเรื่องของว่าเสื้อเหลืองจะได้จะเป็นเท่าไหร่จะเสื้อแดงจะยังไงคือจะเขียนยังไงให้มันครอบคลุมเหตุการณ์
อื ม อืม
นะครับอันนี้ที่เท่านั้นเอง
ค่ะก็ทั้งหมดนี้ก็ขึ้นอยู่กับทางรัฐบาลเป็นสำคัญว่าจะมีการวางแผนแล้วก็มีการดำเนินการยังไงเพื่อให้แนวทางที่ออกมาเนี่ยเป็นไปเพื่อความปลองดองจริงๆค่ะ